อเมริกาเนี่ยมันก็คุมนักการเมืองได้ไง ถูกป่ะมันก็เข้ามาตั้งฐานทัพได้นะเหมือนการตบหน้าจีนแบบแรงๆทีงอ่ะ ซึ่งใน อดีตเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยไม่เราไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลืออะไรจากอเมริกาเลย นะ เหมือนตอนที่เอายุทโธอุปกรณ์เนี่ยมาไว้ที่ประเทศไทยเนี่ยแล้วไทยเนี่ยขอใช้ แต่อเมริกาปฏิเสธไม่ให้ใช้ แต่กลับเป็นจีนเนี่ยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา นะ คือผมไม่ได้บอกว่าจีนดีทุกอย่างนะเว้ยนะผมไม่ได้บอกว่าจีนดีทุกอย่างแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าอเมริกาเนี่ยดีทุกอย่าง แต่สำหรับผมอะ เราอยู่แถบเอเชีย พี่น้องเราคือคนเอเชียนะไม่ใช่ตะวันตก ตะวันตกเนี่ยมันเหมือนพวก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะว่าพวกมันไม่มีแล้วไอ้ล่าอาณานิคมอ่ะ ทุกวันนี้พวกมันก็ล่ากันอยู่ แล้วหลายๆประเทศเนี่ยก็รบกันอยู่ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยเราด้วย คือทรัพยากรใต้เกาะเกาะกูนเนี่ยมันดูเล็กจ้อยไปเลยถ้าเทียบกับที่จะให้อเมริกาเนี่ยมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยเนี่ย คือบ้านเราจะเหมือนชนวนเลยของยูเครนสองอ่ะอันนี้อันนี้ความคิดผมนะถ้าใครคิดต่างจากผมอันนั้นก็เรื่องของพวกคุณ แต่ผมมาพูด ในฐานะผมคิดของผม คือไม่ต้องเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคือแบบฟังหูไว้หูก็ได้ตื่นตัวไว้ตลอดอะไรเงี้ยนะ เพราะสำหรับผมอ่ะ มันไม่ได้โลกสวยไง คือมันมีแน่ๆสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยซึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆอ่ะ เราควรช่วยกันออกไปประท้วงเพื่อไม่ให้อเมริกาเนี่ยมาตั้งฐานทัพในไทย ที่มันมาตั้งได้เนี่ยนะเพราะนักการเมืองนี่แหละไปเอื้อผลประโยชน์พวกมันเพราะนักการเมืองก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกัน ผมถึงบอกไงว่าทำไมเราไม่ควรที่จะไปแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็เพราะนี่แหละนะพรรคการเมืองพรรคนี้แหละนะที่รับงานมา อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยนะชาติตะวันตกเนี่ยไม่สามารถคุมได้แต่ถ้านักการเมืองขึ้นมาปกครองประเทศเมื่อไหร่ ผลประโยชน์มันต้องมันต้องมาก่อนประชาชนประเทศชาติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามาจากนักการเมืองเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุมง่ายอ่ะคุมนักการเมืองง่ายกว่า เขาถึงพยายามลดทอนความมั่นคงไง ด้วยจากการแก้ไขมาตราหนึ่งสองแล้วก็ด้อยค่าทหาร คือเขาพยายามคุมประชาชนเข้าใจปะคุมประชาชนด้วยคำว่าประชาธิปไตย และอย่างที่บอกเลยตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่เลิกที่จะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง เขาก็พยายามที่จะดันกันอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น